อะไรมันเกเร เกเรเราใครเกเร เมื่อกี้มันขับมันยิงเรา ถ้าหนีอะไอ้เจ้านี่ใช่ไหมไอ้เจ้าถือปืนอะถือปืนอะ ไอ้เจ้าเนี่ยเออ ตาย เอานี่มันเก็บ เอา ไอ้ตัวเนี่ยมันมีปัญหา มันมีปัญหาไม่เคลียร์นะ จังหวะตำรวจ เย้ ไม่ไปหรอก ต้องเจออย่างนี้ เช็ด โอ้ย โทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจ ใครมาเห็นฉันนี้มะ เริ่มต้นมันต้องมาบ้าง ไปซื้อของดีกว่า ในนี้มีอะไรบ้างนะ ไม่เอา โอ้ยซื้อองุ่นดีกว่า 3 4ซื้อไปเลยซื้อไปซื้อ โอเคพอเดี๋ยวตังค์หมด อู้ ตลาดครั้งที่สอง
แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะ4ประตูยกสูง
โอเค นั่นแหละ และอาหารครบถ้วน โอเค ทีนี้เรามาเรียกว่า นี่คือบ้านผมอ๋อ แสดงว่าถ้าเป็นไม่ได้แสดงว่าบ้านผมเลยสิ ไปเกมเพื่อนด้วยกันก็เดี๋ยว ถ้ามันคนดีกว่า คนก็ไม่มันเลย อินไซเอาไม่ เอ๊ะอย่าอินไซเอา อย่าอินไซเอา แองกลี อินไซเขาก็มันไซอ่ะอินไซเอา ไป หากันเลย เร็วเติมน้ำมัน15 บาท เนี่ย เยี่ยม สุดยอด อ้าวตอนหนึ่งก็กีเลยเหรอกีเลยเหรอ ไอ้เป็นเทนไอ้เบนเทน เบนเทน เบนเทนอยากมีเรื่องเหรอเบนเทนเบนเทน อะไรครับรถ ไม่เป็นเทนอะ เจอเบนเทนมาเรียนผม ทีนี้พลังกัน นี้ ไม่ได้ว่าไม่ขี่ไม่ฉุดเฉียวเฉียวไหม เออถ้าขับมาอินไซเอาอีกทีนึงผมหมดนะ เร็ว ขับไปหมด เก็บตังค์ เป็นไง easy ขับรถแบบไม่เต็มที่ เมาสุราปะเนี่ยไม่ได้กินสุราด้วย ได้เลย ตะกี้มันเตรียมจะเกเรผมใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม Inside Out the song Inside Out the song ท่านโดน อ้าว ไอ้กีรีกีรีเหรอ อ้าว No shut up bro เฮ้ยเกเรเหรออย่าเกเรนะเว้ยมันรถของฉันเว้ย จะดีใจด้วยเว้ยไอ้คนนึงมาเก็บตังค์เราเก็บตังค์เรา จะเอามาถ่ายรถอะไร เอามาถ่ายรถเลย จับ เอาเงินก้อนหนึ่งไปซื้อขนมปัง เอาเงินก้อนหนึ่งไปซื้อขนมปังไหม เอาเงินก้อนหนึ่งมาซื้อขนมปังเหรอ เอาเงินก้อนหนึ่งมาซื้อขนมปังเลย ถ้าจะหมั่นไส้ ขนาดนี้ไปแล้วกลับบ้านแล้วไป อะ แต่ชนร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต มันต้องไปเติมน้ำมันไม่เติมไม่เติมแล้วเว้ยไอ้ใจ ไอ้เกเรมันเกเรแล้วไปหนึ่งไอ้โฆษณาโฆษณา อะฮะ อะไรมันเกเรเหรอ ใครไอ้นี่เหรอเกเรเหรอ ได้เว้ย ได้เว้ย บ้า กลับบ้าน ไปเลย เออ ตังนี้ ทำผิดอะไร แต่กินมันจะเป็นแต่กิ้งเลย เย้ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านที่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะประเด็นนะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเกิดมาก็มีบ้านเลยเป็นไงสุดยอดปะ แน่นอนครับการมีโลกของตัวเองนั้น ต้องเป็นเงินนะครับถึงจะรับใช้ OTV ไม่เอา คนในบ้านปัญหา อยากเล่นหน้าบ้าน พวกต้นไม้นี่ก็ดีนะ เป็นตรงนี้ให้กลายเป็นผนังอะไรก็ได้นะ แต่ ไปเลย โอเค ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ เจอใครเมื่อกี้เลยผม จะกี้เลยบอ เมื่อกี้เลยผม อะไรนี่นี่ เจ้าเมื่อกี้เลยมันกลายเป็นเกย์ มันกลายเป็นเกย์ มันกลายเป็นเกย์ ไอ้เกเอ้ยเกเกเก เกเร เกเรนี่ใช่ไหมพวกนี้ใช่ไหมที่มันยิงเราไอ้พวกนี้ใช่ไหม ไอ้เจ้าดีน่าฮะ ก็จะเป็นเจ้าดีนะที่มาทำหุ้นเราอะ ไปข้างนอกดีกว่า ก็ว่าจะซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วขึ้นไปซื้อเครื่องบิน เราขับรู้แหละ คือซื้อเครื่องบินเลย ดีกว่าเยอะ ซื้อเครื่องบินดีกว่า ฮะ เอานี่แหละ เครื่องบิน อีกเครื่องบิน เครื่องบินนะใครมันบิน เครื่องบินนะ ดูเมืองดีนะ เปี้ยง แม่น้ำฝน อย่ามาเก อย่ามาเกเรแถวนี้ เกณฑ์ มันใช่แล้ว ว่าจะต้องพารถผมไป เติมน้ำมันแหละ รอสักครู่นะเดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำมันก็ไอ้ตรงนี้ของผม มันใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ขอไปเติมน้ำมันแป๊บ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  เติมน้ำมันแป๊บ เติมมันไหมเติมน้ำมัน ไอ้เบล อ่ะฮะ ทีนี้มาซื้อเลย หนึ่งโกบอก โอเคทีนี้ก็กลับบ้านได้แหละ จริงก็ว้าไปบ้านเลยก็ได้ บ้านของเราอยู่แถวซุปเปอร์มาร์เก็ตในหมู่บ้านโฮมเนี่ย เข้าหมู่บ้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย หมู่บ้านมาร์เก็ต มาถึงหมู่บ้านของเราแล้วซึ่งหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นชื่อว่าหมู่บ้านมาร์เก็ต หมู่บ้านมาร์เก็ต ซึ่ง มีชม เอ๊ะเปิด แป๊บนึงปวดฉี่ขอไปฉี่แป๊บ เฮ้ยอันนี้หวานแล้วเขาเจอห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนชิบกายแล้วห้องน้ำชิบกายแล้วห้องน้ำอ้าวฉี่ราด อ้าว ต้องไปฉี่ราดตรงไหนเหรอเนี่ยทำไมบ้านเราไม่มีห้องน้ำ ออกไปเลย ออกไปฉี่ฉี่ตรงนี้ ขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นเลยขึ้นเลย ขี่ปั๊บ ทำเพื่อ รีบเลยรีบลงน้ำรีบลงไม่น้ำเลยเดี๋ยว เรียกว่ามีตรงนี้ดิอีเฟสอ๋อเนี่ย ทีนี้มีไฟวอล6 ครั้ง 58 ครั้งเลยเหรอ โอ้98 ครั้งก็จะไหวเนาะ โอ้98 ครั้งเขาจะไปยิงไหวหนึ่ง ขอยิงดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนั้น อย่างเงี้ย ตรงแบบใต้พื้นด้วยนะประเด็นอ่ะ เอ้ย ประเด็นแก อ๋อ เอาจริงว่าต้องยิงตัวคนแป๊บนึงนะ คอยโบ เออ เห็นไหม ภารกิจ นี้มันง่ายๆอ่ะน้องๆ โอเค ทีนี้ ภารกิจเสร็จสิ้น โอเค หนึ่งสองสามสี่ เขียนไปอีกแล้ว ทีนี้ มีบล็อกที่26อะ44โอเค พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดี โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะเดี๋ยวค่อยมาทำภารกิจไอภารกิจเนี่ยเขาเรียกว่า บิว บล็อกนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ